สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับผม Mr. Park Channel นะ วันนี้นะผมได้ประมูลของมาจาก นี่นะครับ chilindo.com นะครับ มาดูกันว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ ในราคาทั้งหมดนี้นะครับ 760 กว่าบาทนะครับ มาดูกันว่าผมประมูลอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกล่องกันก่อนนะครับ ไปดูกันเลย ก็นี่นะครับได้แกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วมาดูกันบ้างว่าจะมีอะไรนะ นี่ครับ หูฟังนะครับ Razer Eega Tab 5 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ประมูลมาได้นะครับ 250 บาทนะครับ จากราคาปกตินี่น่าอยู่ที่ 450 490 นะครับ นี่นะ มีกุนเชียงปลาด้วยนะครับ อันนี้ประมูลมาได้ที่101นะ101พอดีนะ อร่อยนะครับ อันนี้เคยลองกินแล้วครับ ราคาจริงนี่ ประมาณ150ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้มีของแถมด้วยครับเทปใสนะ เป็นแบบว่าเทปหนาๆที่ว่าไว้แปะของตามฝาผนังอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้แถมนะ นี่ครับ มีที่ติด รถจักรยานยนต์นะ หรือรถจักรยานก็ได้นะ ตัวนี้ปกติมันอยู่ที่ประมาณ150นะครับ ประมูลมาได้ที่60 บาทนะ นี่ อันนี้เป็นชุดเซ็ตเมาส์และคีย์บอร์ดนะครับ รุ่นอะไรเนี่ย Liminate หรือเปล่า ครับ GTX 300 นะครับ ปกติตัวนี้น่าจะอยู่ที่ 600 นะครับ ตามตลาดทั่วไปนะครับ อันนี้ประมูลมาได้ประมาณ 200 บาทนะครับ ครับ โบเบครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดส่งที่รวดเร็วอยู่นะครับ ประมาณ 4 วันได้รับของนะครับ ก็คือ จ่ายเงินชำระเงินแบบว่าโอนไปนะครับ ก็ 4 วันได้รับของนะครับ เป็นเดอะแฟตนะมาส่งของ นี่เป็น เลขที่ใบสั่งซื้อนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปรีวิวของให้ดูกันนะครับ โอเค ไว้เจอกันครับ ครับนี่นะครับก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับ รุ่น Lime Media นะครับ Lime Media แต่ว่าแอบเสียดายนิดนึงครับ มีแค่ตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ โอ้ยแอบเสียดายนิดนึงครับ แต่ เสียงก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ ก็สวยๆครับใช้ไปก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเมาส์ครับ น้ำหนักค่อนข้างดีนะเมาส์ เคอร์เซอร์ค่อนข้างลื่นโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหูฟังกันต่อนะครับ นี่นะครับก็เป็นหูฟังครับ Acer Eega Tab 5 นะครับ ก็จะมีมา 3 แจ็ค 3 ขั้วอย่างนี้นะครับ มีหูฟังแล้วก็มีไมค์นะครับ แล้วก็มี USB อันนี้ เป็นแบบว่าแค่เปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบดู นี่นะครับ เปิดไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีที่เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ มีไมค์อยู่ข้างล่างนะครับ ครับ ครับ นี่ก็คือเสียงไมค์ของหูฟังนะครับ ลองดูครับเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ดูคลิปพี่เอกอยู่นะครับ ครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ